กำลังลูบกำลังค้ำกันอยู่
ย้อนพี่น้อง
ผู้สาวเสียวงัวเมื่อเลี้ยง 1,500
บ่มีกฎกติกาน่าเสียบออกไปโลด
ใช่อยู่ ป้อนนมมันแน่
พี่น้องจอดเลี้ยง
ไอ้เสือเหลืองเราควักไวๆ มาเบิงพอพันให้เราเนี่ยเราวะ โอ้คืองามมากเลยไอ้
รอครับรูปรอ
ปาดว่าแม่นเจ้าของ
รอคือเจ้าของนี่ละ
โอ้หนังเนื้อหนังสีสัน ไม่ธรรมดาครับตัวนี้พอพัน โอ้ วัยรุ่นฟันน้ำนม
ครับลูก31
ลูก KF31 หมุนอีกรอบนึงได้ คือตาหมีเลยแท้ คุ้มตาดำดีขนาดเลยโอ้ ท้ายเทยสีสันบ่ต้องห่วงเลย
สีดีคุณดี
แดงเข้มเบิ้งคุ้มตาดำดี เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังครับเปิดราคาไว้
26,500
26,500ลูกไส้ KF31
1 ปีกับ7 วัน
ปีหนึ่งอีก7 มื้อโอ้โครงสร้างดีตัวนี้พอพันครับพอพัน 26,500เนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังครับ ไข่เทยดีตัวนี้ไข่งาม ไข่สองหน่วยหางเป็นพัว ใครหาพอพันอยู่นี่ครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับ เลือดมีตัวเดียวนี่บ่ นอกนั้นขายไปแล้วบ่ ที่เด็ด
ที่เด็ด
เหลือตัวเดียวมาลงๆพี่เอ้า มาพี่บักล้างพี่โอ้พอพันครับ ลูกไส้ KF31 ส่วนสูงไทยสิประมาณ130 35อยู่บวกอีกนะ บ่เท่ากับปีหนึ่งเนาะโอ้
7 วัน
ปีหนึ่งอีก7 มื้อ งามงามพอพัน นอกตั้งหลังตรง เบื้องนอกครับ เบื้องเล็บจิกดีหน้าตาดีเนื้อหนังดี ปีหนึ่งอีก7 วัน เอ้าใครอยากได้ด่วนโทรมาเมื่อได้
099
099
210
210
1847
1847
สำโรงคือเก่า
สำโรงอุบลเฮาโอ้รูปรอรูปรอ สุดยอดสุดยอด มาแล้วครับพี่น้องสำรวจอัปเดตราคาวัวล่าสุดครับ วันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายนครับพศ 2568 ครับ
คันที่ขายงัวครับโตเค
วารินชำราบอุบลราชธานีครับนัดนี้นะครับ
คันที่ขายงัวให้โตเคเป็นของเวียดพงรับเงินหนาคอกไว้
บรรยากาศ คือคักหนาแน่นแห้งครับ แดงเต็มสนามเลย
สำหรับผู้เป็นเจ้าของงัวขายครับโตเคเป็นของเวียดพงทุกตัวที่ผมประกาศไป
ช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวนะครับก็พากันอย่าลืมเฮ็ดวัคซีนเด้อพี่น้องวัคซีนปากเท้าเปื่อยวัคซีน
ให้ท่านนำใบซื้อขายรับเงินคือแต่แกบ่สิเอางัวขึ้น
lumpy skin นะครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะครับ ก็อย่าลืมเกลือแร่ก้อน
อักษรโตเคเด้อ
นะครับพวกวิตามินเสริมให้งัวให้ควายเฮานะครับผมจะได้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ต่อต้าน โรคภัยไข้เจ็บได้นะครับผมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเด้อพี่น้องนะครับเกษตรกรทุกท่านผู้เลี้ยงผู้ ขายนะครับผมผู้ซื้อผู้ขายนำกัน อ้าวสำรวจอัปเดตราคาไปมาหอบกันเลยครับพี่น้องไปครับ ราคาสายเนื้อช่วงนี้เป็นไงเสียแบ่ง
ดีครับดีอยู่ครับ ราคากำลังดีครับกำลังมีแนวโน้มนะครับ
งัวโค้งก็ขึ้นอยู่บ่
งัวโค้งขยับขึ้นหลาย
ตัวละจักพันประมาณสมมติจากเคยตัวละหมื่นนี่ขึ้นมาตัวละจักบาท
ขึ้นมา2,000ครับตัวละ 2,000
เป็น 12,000สิเนาะ
แม่นแม่น แล้วก็งัวเนื้อก็ขยับขึ้น ขยับขึ้นมาดีครับแนวโน้มขึ้นมาดีแต่ว่าเพียงแต่ว่า ต้นทุนเรา มันจะสูงบ่พวกอาหารนะครับอาหาร สูง
อาหารบ่ลงราคา
บ่ลงราคายังสวนกระแสกันอยู่
แต่ว่าราคางัวโค้งกำลังขยับขึ้น
แม่นกำลังขยับขึ้นครับมีแนวโน้มที่ดี
นัดนี่ขายไปจักตัวนั่นนี่
ยี่ครับ 20 แม่น
20บวกบ่ 20กว่าตัว
ครับผม
20กว่าตัวนี่เป็นรุ่นจักบาทหมื่นกว่าหรือ20,000
อยู่ร้อย20,000ครับ 20,000งัวอ้วน
อ๋องัวอ้วนแล้ว อ๋อนี่ครับ
400โล400โลประมาณ4-5ตัวแล้วก็รุ่น300ลงมาสิต่ำ400ต่ำ400ลงมาอีก
400ขายไปได้ระยะบาท
20,000กว่าครับ
โอ้ราคาดีตัวนี้
ราคาดีราคาดี
ราคาดีครับแต่กี้มีแต่หมื่นปลายๆถึง20,000 พอดีเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ20,000กว่า
โอ้ถือว่าได้ราคาดีครับช่วงนี้
แม่นครับ ราคากำลังส่งตัวกำลังไปได้ดีครับ
เอา กำลังไปได้ดี มียังมาสกัดดาวรุ่งบ่
<laughs> เนี่ยจะมีแนวมาสกัดดาว
ครับเอาโดยรวมเนาะถือว่าดีขึ้นหลายหลายเติบอยู่
ดีขึ้นหลายครับ ครับผม
โอ้เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
อันนี้ผ้าเบิ้งงัวสาวรุ่นๆนะครับ เหลือหลายจักบาทจักบาทพ่อตัวนี้ 15,000 เฉลี่ยราคาเดียวกันเลยบ่ ตัวนี้6,000 5,000นี่ครับหมื่น ลักหมื่น นี่ครับ 15,000 16,000นี่ครับ ตั้งแต่ผู้เฒ่าก็บริใส่เบอร์โทรศัพท์เลยพี่น้อง นี่ครับเบิ้งโครงสร้างโดยรวมก่อน นี่ครับ15,000 16,000เบื้องต้นโตเอา เนื้อหนังสีสัน ตัวนี้บาทนะพ่อ3,000หน่อยก็เขา13,000 15,000 16,000ไล่ไป นี่ครับส่วนสูงกับสิต้นละเมตร35นะครับเบื้องต้น เป็นงัวสาวสวยๆ นะครับ โอ้ เอาเบอร์โทรมาใหม่ไม่ลืมเอา
093ครับ
093
539
539
4506ครับ
4506
ครับผม
แม่สาวแม่สาวแม่สาว เอามาอีกตัวครับนั่นนี่
สามตัวครับ
เอามาสามตัว เหลือสามตัว นั่นนี่ยังบ่ขายไปไหนเพิ่นว่า เอาแม่สาวครับ 13,000 15,000 16,000บ่
แม่นครับ
มันถูกต้องครับ 13,000 15,000 16,000นะครับไปมากตัวได้ก็เลือกเอาแดงๆยิ่งครึ่งทั้งนั้นเลย คัดมาให้พิเศษเลยเครื่องดำดีพวกหางยาว นี่ครับมันหมานครับผม กำลังดูดกันอยู่กับมี่วันนี้เอา เบิ่งต่อแจ็คบาทครับรุ่นนี้
ห้อง16,000
16,000
จ้าลูกมันก็ได้ลูกแรก
กำลังดูดกันอยู่ครับช่วงนี้กินนี่ลากิน อากาศเริ่มร้อนครับมันก็เลยหิว นะครับผมเริ่มสายๆเนี่ย 10,000ก็อีก 6,000นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดี งามๆเลยลูกมัน นี่ครับ อ้าวกินนี่ลากินนี่ครับแม่ลูก อันนี้แม่เพิ่น ส่วนสูงก็ประมาณ130หน่อยๆ35แม่ลูก ลูกตัวเมีย ฝากเบอร์โทรไปครับ
09
09
603
603
242
242
69
49 โอ้ 69หูยินหูเอออะไรเดี๋ยวนี้เสียงพระพันหลาย
69
ตั้งแต่อยู่กับกล้วยคนประกาศดูแค่ <laughs> อ้าวไผยังไงก็โทรมาเบิ่งพี่น้องนี่ครับแม่ลูก โอ้เนี่ยไผยังไงวัคซีนเพิ่นประกาศเอาอยู่เด้อไปเอาเด้อพี่น้องเอากระติกน้ำแข็งมาใส่เอา วัคซีนปากเท้าเปื่อยฟรี จังไรคือยืนแนมกันอยู่บ้านนี่
เหงาวันนี้เหงา
เหงาง้อย <laughs> ง้อยเหงา
ขายกะยาก
ขายกันยาก <laughs> ช่วงนี้ง้อยเหงาหมดว่า ใครได้สายเนี่ยบ่ กำลังพิจารณากันอยู่ สายเนื้อเริ่มเต็มคอกแล้ว รุ่นนี้ยังบาทละนี่
อยาก15,500
10,500ตัวนั้นดิ
ตัวนั้น15,500
15,000 10,500สายเถิกอ้วนๆพี่ๆตัวนี้ พร้อมใส่งาน รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋วเมื่อนี่ได้แม่ลูกบ่
แม่นขายเหลือแต่ลูกมัน
อ๋อแม่นขายจักบาทครับ
แม่มันขาย15,500
15,000เข้าไปเบียดบ่เข้าไปขุนต่ออยู่เบียด
ไป เพชรบุรีของเสียต่ำ
ไปเพชรบุรีไปพูดบักลาไปพูดกีฬาหรือบักลาตัวนี้ ข้อสียั่วบัวของเอาอยู่ เหลือลูกมันจักบาทนะ
เหลือลูกมันอยาก6,500
6,500แม่ขายไปแล้ว15,000โครงสร้างดีครับแม่มันเข้าไป ขุน
อยู่หม่องนี้มันตันกัน
ไปเพชรบุรีบ่ เดี๋ยวนี้เพชรเพิ่นก็ซื้อตัวแม่ให้กันบ่
แม่น
ตัวแม่ก็ซื้อกันเพิ่นซื้อไปขุนครับช่วงนี้ นะครับใครหางัวหาควายนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับราคางัว ก็ตามสภาพพวกเราได้เนาะ
แม่นครับ
ตัวน้อยตัวอ้วนตัวจอยคือเก่าโดยรวมก็ถือว่า ดีอยู่ เอาเบอร์โทรไปครับ
064
064
283
283
ครับพี่น้องทั้งตลาด
1211
จะแจกวัคซีน
11
1211
นะครับป้องกันโรคปากเปื่อยนะครับพี่น้องมาติดต่อรับได้นะครับอยู่หน้าโกดังหัวหันนะครับ
ตลาดแจกวัคซีนพร้อมเด้อพี่น้องใครอยากได้ ปากเท่าเปื่อยวัคซีนไปเอาแม่
นม นม เอาวัคซีนไปฉีดเมียงเนี่ยนั่น
วัคซีนไปฉีดเมียเจ้าแม่
พี่สันมาพี่สัน
<laughs> คือหงอยเถอะเนาะ บ่คืออีกแล้ว หงอยเหงา
หอยเหรอมาหากับหา
โอ้ยคุณนึงคือนอนรับเลย
เพิ่นนั่นเราเมา
ขวดเล็ก
บ่
ขวดเล็ก ได้10 โตครับขวดน้อยใส่ได้10
เราเมาเรานอน
โต2 ซีซีต่อ1 โตครับ
<laughs> หงอยเหงา
หอยเหงาหลาย
เอามาหา
เหลือหา
กลับหาห่วยใครอยู่กับบ่กลับหก
2 ซีซีต่อ1 โตครับ
<laughs>
บ่ค่อยมีราคา
ขวดอันนี้ขวดน้อยครับขวดใหญ่ใส่ 20 โต
รุ่นเถิกรุ่นแม่มามื้อนี้
ครับ
งัวแม่งัวผู้บ่ค่อยเป็นดอกมื้อนี้
บ่ผ่านแม่นบ่มื้อนี้
บ่ผ่านถือกหลาย
นัดนี้บ่ผ่าน
เห็นบุกลุยหัวล้าน
ไม่ผ่าน
ถึงแม้เขาจะซื้อมาขายไป ก็ต้องฉีดนะครับพี่น้องถ้าเอาเขาก็เขารักเขาแล้วนะครับเขาต้องฉีดนะครับ
ไผอะไรวัคซีนฟรีครับผมปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับ อยู่หม่องประจำพันธ์เด้อพี่น้องหม่องตรงข้ามหัวอาหารนั่นแหละ นะครับเพิ่นแจกฟรีเอาเตรียมกระติกน้ำแข็งไปใส่นะครับผม วัคซีนปากเท้าเปื่อยไปฉีดงัวฉีดควายนะครับผมนั่นเพิ่นประกาศเอิ่นไปเอาแล้วเอาน้ำแข็ง กระติกน้ำแข็งไปใส่เอา ฉีดดึงหนังขึ้นแล้วก็ฉีดเข้าใต้ผิวหนัง2 ซีซีนะครับผมวิธีฉีด ถูกต้อง วัคซีนจังสีได้ผลนะครับฉีดให้เป็นนะครับผมดึงหนังขึ้นฉีดเข้าไปในใต้ผิวหนังคล้ายๆคือกันกับฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็รีดดีๆพี่น้อง นั่นเพิ่นประกาศให้ไปเอาวัคซีนเด้อพี่น้องนะครับ ไปเอาวัคซีนไปฉีดงัวเด้อไผว่าในฉีดก็ฟ้าไปเอาไปฉีดช่วงนี้ป้องกันโรคระบาดซอยกันพี่น้อง ใครในสายเหนือใครในน้อยหนึ่งครับ กำลังพ่นสี ให้เวียดนาม กำลังเขียนอยู่
ไป
ห่วยไปเรียบร้อยจ้าบาทละไอ้
ตัวนี้บ่
สองอยู่บ่
20,000 กว่า
ว่าอยู่หมักใหญ่หนึ่ง ของใหญ่ครับ20,000 กว่าบาทครับรุ่นใหญ่ๆอ้วนๆพร้อมตัวนี้20,000 กว่าไปแล้ว 23,000 พอ 24,000 พุ่นละแม่ลูกนี่19,000ลูกตัวแม่พ่อแม่นบ่นี่ อันนี้19,000ครับลูกตัวแม่ ม่วนลูกอันแม่ลูกตัวแม่19,000แม่สาวนี่เด้
สาวน้อยนี่
เอาบ่
16,000 สองตัวนี่ตัวละแปด
<laughs> ตัวนี้16,000
คู่นี้
คู่นี่บ่16,000คู่นี่16,000
ตัวละ8,000
ห่วยว่าแม่นตัวเดียวคู่นี่16,000ได้สองตัว ห่วยคือดีแท้เอาสามได้บ่ <laughs> ได้สองตัวตัวละ8,000ครับรุ่นนี้
ต่อได้
ตัวนั้นก็คู่นั่น19,000
19,000
ตัวนี้คู่นี่18,000อีกตัวหนึ่งเนี่ยพ่อตัวใหญ่นี่ดิ
14,500
14,500แมนอยู่ครับสิพี่ไปนาอยู่ตัวนั้น โอ้นี่ครับดากใหญ่ดีเครื่องดำดี นี่ครับอันนี้ ก็เข้าทางเพิ่นอยู่ ตัวนี้เด็ดด้วยเสานี่เด็
ตัวนั้นของเพิ่น
เออ เอานี่ละเบอร์โทรเสียบอยเดี๋ยวขึ้นให้ นี่ครับ มาอยู่บ่มื้อนี้ โอ้ ยังมาอยู่ครับเสียบอย พอพันตัวนี้ <laughs> ซาโลเล่เปิดราคาไว้ จะบาทด้วยสื่อ เมื่นอยู่บ่
โอ้ยอย่าไปหา
หมื่นพัน
ตายนะบ่จบพะโลเว้ย
มันคนจะซื้อไปคุ้นเลยพ่อ จริงๆกันสีดำแห่งขายดีอันนี้มันสีนี่คือ คันสีดำมันออเดอร์บ่ คันมีสีดำเอามาโลด <laughs> อันนี้สายเลือด150เป็นว่า มันผสมกับเสือบ่ ออกไล่อามาเลยฮะนะแม่บักละ บักละ เปิดไป10,000ก็อีก1,000บ่ <laughs> เขาให้ยาบาทแล้วครับนี่ ให้ยาบาทละ ให้ยาบาทละ
โอ้ยผู้ให้
ยังบ่ให้
ให้โยนแล้ว8,000
ให้8,000ยังบ่ขาย ยังได้9,000
ขายแล้วไปขึ้นรถ
<laughs> กำลังยางลาดตระเวนอยู่ครับช่วงนี้เอ้าไล่เสือ อยากซื้อดอกอยากเท่าไรก็โทรมาต่อเอา เบอร์โทรมีบ่ครับ
เบอร์โทรบ่มี
หมอมีครับ เมียทุบโทรศัพท์ทิมแล้ว <laughs> นี่นะครับบรรยากาศเฮา ประมาณนี้พี่น้อง
ขายแล้วมันลุกมันไว้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นจะเผาไว้ยัง
<laughs>
เนี่ย 10,500
โอ้ยบ่ว่า8,000เนาะ ไม่ว่า 10,500 นั่นเนี่ยขายบ่ได้ <laughs> ไปแล้วครับจูงเมื่อแล้ววะเอาไปสมเองแล้ววะเมื่อดอกแล้ววะ กำลังดูดกันอยู่กับมี่วะนี่เอา เบิ่งต่อแจ็คบาทครับรุ่นนี้
ห้อง16,000
16,000
จ้าลูกมันก็ได้ลูกแรก
กำลังดูดกันอยู่ครับช่วงนี้กินนี่ลากิน อากาศเริ่มร้อนครับมันก็เลยหิว นะครับผมเริ่มสายๆเนี่ย 10,000ก็อีก6,000นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดี งามๆเลยลูกมัน นี่ครับ อ้าวกินนี่ลากินนี่ครับแม่ลูก อันนี้แม่เพิ่น ส่วนสูงก็ประมาณ130หน่อยๆ35แม่ลูก ลูกตัวเมีย ฝากเบอร์โทรไปครับ
09
09
603
603
242
242
69
49 โอ้ 69หูยินหูเอออะไรเดี๋ยวนี้เสียงพระพันหลาย
69
ตั้งแต่อยู่กับควายเพิ่นประกาศดูแค่ <laughs> อ้าวไผยังไงก็โทรมาเบิ่งพี่น้องนี่ครับแม่ลูก โอ้เนี่ยไผยังไงวัคซีนเพิ่นประกาศเอาอยู่เด้อไปเอาเด้อพี่น้องเอากระติกน้ำแข็งมาใส่เอา วัคซีนปากเท้าเปื่อยฟรี ซื้อยาบาละพ่อนี่ แม่กับลูก โอ้ของงามตัวนี้ไปไหมอีละ
ไปอี60,000
โอ้33ครับแม่ลูกงามๆได้ของงามไปเลี้ยง
เรื่อง ชื่อว่า 17,000 ขายแม่เรียกน้ำเลย
<laughs>
เบ้าอกเบ้าใจ
นี่ครับโอ้ได้ของงามไปเลี้ยงครับสุดยอดสุดยอด ไปแล้วครับแม่ลูก33หัวโลน งามวัยรุ่นกำลังต่อกันอยู่ครับช่วงนี้
ค่าหัวบ่
ใกล้แล้วครับ
ยังอยู่ครับบ่ทันได้ครับ
ขาดกัน200
ขาดกัน500ครับ
500
ไปบ่เสียไป
ไปเอาหันหลัง
โอ้ยมันรู้บ่ได้อิหยัง รูดค่ารถได้
เฮ้ โจกเงินจ่ายเรียบร้อย
จ่ายเรียบร้อยครับมื้อนี้
700
เอาเบิ้งเจ้าบาทแล้วครับสองตัวนี่
ให้เพิ่น8,500ครับเพิ่นจะได้9,000ครับ
โอ้คือไฮไลท์ครับแท้ <laughs> เกือบแล้วตัวนี้ นี่ครับ รายละ 4,000 ราคาแบบหนูซิ่งเลยตัวนี้ โอ้นี่ครับ ตัวละ 4,000 หน่อยๆนี่ครับเพิ่งกำลังต่ออยู่ใกล้แล้วขาดกันอยู่หลักร้อย400-500นี่ละ
บ่ทันได้รถลงมาได้เทื่อเลย
โอ้ตั้งเสียให้เพื่อนมันซะ
มันเถือกแดดนั้นเนี่ยก่อน
โอ้ถึกแดดหลายมันเริ่มอ่อน
ไปตัวนึง4,000ตัวนึง5,000
ตัวหนึ่ง 4,000 ตัวหนึ่ง 5,000
ไป
ตัวหนึ่ง 4,000 ตัวหนึ่ง 5,000 รุ่นนี้ตัวนี้ 5,000 ตัวหนึ่ง 4,000 ตัวหน่อยกับตัวใหญ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้กันแล้ว
ไปเร็วเตรียมเก่านะช่วยกันไปสักคน
8,500นะครับไอ้เอาดีแล้วนะ
แบ่งกันไปผู้ละเครื่อง แบ่งเครื่องวัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวมัน9,000ก็ได้พ่อใหญ่
ก็ให้แล้วเปลี่ยนหา
มันดูก
รูปร้ายกันจะได้ผมให้
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกันดู
ช่วยชาติช่วยชาติ
ให้หมู่นะหมู่ก็ไม่เขา
พอแล้ว ช่วยชาติช่วยชาติ
ผมก็จะไปลง9,000ละ มันลงไหนได้เงินให้เงิน
ลงเท่าไหร่ก็ลง
ช่วยชาติช่วยชาติ
ช่วยกันไปเนี่ยมันบ่
สิต้นศาสตร์ สิต้นศาสตร์เนี่ยพอแล้ว โอ้ยมาเป็นสิต้นแห้งแล้วพอเนาะ
ไปน้องสื่อกับมือน่ะเนาะ
ครับผมโอ้ช่วยกันช่วยกันพอแล้วว่ะ
คือว่าผมพอซื้อแล้วผมจะมาผมให้ซ้ำผมให้8,500ครับผมจะได้9,000
มันบ่เสียก็บ่ได้ว่าซ้ำนี่
โอ้ยไปบู๊เขาก็บ่กล้าซื้อหรอก
กล้าแล้วเนาะ
กล้านะกล้าจักปีได้นะ
ว่าซื้อใส่กันมาเนาะว่าซื้อไม่ชั่วพอ มันผิดจังว่าขายผิดเนี่ย
กำลังเราบ่พอนี่กำลังจะขายบ่
กำลังกันครับ
เจ้าบาทละพอตั้งไว้
โอ้ยว่าอยากได้ 20,500 เพิ่น
ครับผม
8,000 18,000
ให้18แล้ว นะครับรุ่นนี้ครับ ขาดกันอยู่หลักร้อยครับ100 200ละบ่เลื่อนกันหรอก ขายรถก็ อันนี้สายเถือกครับ เป็นสายเถือกสายเหนือ มันก็สิตามอันนี้จักหน่อย สภาพครับผม ตัวนี้มันก็สิ ผอมๆจักหน่อย เนี่ยมันบ่อ้วนปานใด มันให้18เพิ่นว่าก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ ครับมันจอยจักหน่อย พอแล้วเฒ่าแก่กำลังต่ออยู่ เออ ถือว่าราคาดีเด้ <laughs> ห้องไว้สองเขาให้18,500แล้ว มันจอยถ้ามันอ้วนสิได้กว่านี้อยู่ครับ มันจอย พอพันตัวนี้ <laughs> ซาโลเล่เปิดราคาไว้ จะบาทด้วยสื่อ
เงิน
หมื่นอยู่บ่
พันเลย
หมื่นพัน
หน้าบ่จบพะโลเอ้ย
มันคนจะซื้อไปคุ้นเลยพ่อ จริงๆกันสีดำแห่งขายดี อันนี้มันสีนี่คือ คันสีดำมันออเดอร์บ่ คันมีสีดำเอามาโลด <laughs> อันนี้สายเลือด150เป็นว่า มันผสมกับเสือบ่ ออกไล่อาหมายเลยฮะนะแม่บักละ บักละ เออ เปิดไป10,000ก็อีก1,000บ่ <laughs> เขาให้ยาบาทแล้วครับนี่ ให้ยาบาทละ
เออ
ให้ยาบาทละ
โอ้ยผู้ให้
ยังบ่ให้
อายุแล้ว8,000
ให้8,000ยังบ่ขาย ยังได้9,000
ไปแล้วไปขึ้นรถ
<laughs> กำลังยางลาดตระเวนอยู่ครับช่วงนี้ เอ้าไล่เสือ อยากซื้อดอก อยากตอนแรกก็โทรมาต่อเอา เบอร์โทรมีบ่ครับ
เบอร์โทรบ่มี
หมอมีครับ เมียทุบโทรศัพท์ทิมแล้ว <laughs> นี่นะครับบรรยากาศเฮา ประมาณนี้พี่น้อง
ขายแล้วมันลุกมันวัยรุ่นเด้รุ่นนี้รุ่นจะเผาบ่ยัง
จังหวัดอะไร
เนี่ย 15,000
โอ้ยบ่ว่า8,000เนาะ ไม่ว่า 1,500
ก็ให้ 8,000
เออนั่นนี่
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ <laughs> ไปแล้วครับ จูงเมื่อแล้ววะเอาไปสมเองแล้ววะเมื่อดอกแล้ววะ